ทำไมเงียบอ่ะ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมฮะ โอ้นะอย่างนี้ดีแล้วครับเขาบอกว่าคนที่ ไม่เรียกตัวเองว่าแก่หรือว่าไม่คิดว่าตัวเองแก่เนี่ยมันก็จะไม่แก่ นะฮะ ใช่ไหมครับถามคนนี้ได้เลยครับคิดว่าตัวเองแก่หรือยัง เขาบอกว่าตัวไปแล้วหน้าไปแล้วแต่ใจยังรักอยู่นะครับ ใช่ไหมนะครับขอบคุณมากครับ นะฮะดอกไม้จะหมด งานแล้วนะฮะ <laughs> ก็วันนี้นะฮะ หลายๆคนน่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับที่เขาที่มองนี้นะดูแบบวัยรุ่นเยอะเอาแมวมานี่หน่อยแล้วมานี่หน่อยแล้ว ดูเขา request มากเลยนะ มานี่หน่อยแล้วมานี่หน่อยแล้วเอามาจับมือน้องๆเขาหน่อยแล้ว เดี๋ยว สกัดดาวรุ่ง เขายังไม่เขาเข้าห้องน้ำยังไม่ล้างมือเลย ไม่เป็นไร เลย เป็นไร ด้านนี้ด้วยกันให้ด้วยให้ด้วย เขาบอกว่า ผมถือกีตาร์หนักอย่ามาเรียกผมได้ไหมเหนื่อย นะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะจบงานเดี๋ยวพาลงไปเลยนะเรายกให้นะครับกางเกงจะหลุดอีกแล้วอ่ะ ช่วงนี้ผอมลง <laughs> ล้อเล่นอ่ะ มีใครดูหนังบ้างครับช่วงนี้ไม่ใช่ละครนะหนัง มีใครดูหนังบ้างครับ หนังล่าสุดที่พี่เคนเล่นคือเรื่องอะไรครับ ฮะ รถไฟฟ้ามหานคร รถไฟฟ้ามาหาเธอใช่ไหมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าดังมาก นะครับเพลงนี้ไม่ใช่เพลงนี้สิเรื่องนี้จะมีเพลงประกอบอยู่เรื่องนึงเฮ้ยสลับกันโอ้สับสน เรื่องนี้จะมีเพลงประกอบหนังอยู่เพลงหนึ่ง ส่งใครล่ะ นี่เราส่งให้เรียกพี่โดยเฉพาะเลย นะฮะก็หลายๆคนน่าจะร้องเป็นนะเพลงนี้เป็นเพลงของพี่ๆวง Instinct นะครับซึ่งตอนนี้กำลังแบบว่าฮอตมากๆนะครับเพลงนี้ฮอตมากๆนะครับเนี่ยคือพอฟังปุ๊บร้อนเลยทีเดียว ฮอตมากนะอ่ะพร้อมจะ